กรมการค้าภายในหนุนศักยภาพสินค้าเกษตรอินทรีย์เสริมเศรษฐกิจฐานรากจัดงาน Organic Weekend Market สองพันยี่สิบสอง ตั้งเป้าสร้างรายได้กว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท วันนี้ค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมากันที่งาน Organic Weekend Market สองพันยี่สิบสอง กันค่ะ เอาใจคนรักสุขภาพ จัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่ามีผู้ประกอบการยกทัพสินค้าเกษตรอินทรีย์มากันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวหรือสกินแคร์ค่ะ ภายในงานค่ะ ยังได้รับเกียรติจากนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมค่ะ อธิบดีกรมการค้าภายในร่วมพูดคุยภายในงานค่ะ โดยการจัดงานตลาดนัดอินทรีย์ในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคค่ะได้เข้าถึงสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้ง่ายขึ้นทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากค่ะ รวมถึงกระตุ้นกำลังซื้อ และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการค่ะในการ Business Matching ค่ะ นอกจากนี้ค่ะกรมการค้าภายในค่ะ ยังได้ร่วมกับแพลตฟอร์มอย่าง Lazada Shopee และ ไลน์ ในการนำสินค้าเกษตรอินทรีย์ค่ะ ที่โดดเด่นกว่า ห้าสิบ รายการไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์อีกด้วยสำหรับงาน Organic Weekend Market สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตั้งเป้ายอดการซื้อขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะ ยังได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะมาโชว์ฝีมือในการทำอาหารเมนูแกงเลียงค่ะ ให้ผู้ร่วมงานได้ทานกันอีกด้วย เรียกได้ว่ากลิ่นหอมฟุ้งทั่วงานกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถไปอุดหนุนสินค้าเกษตรอินทรีย์กันได้ ที่งาน Organic Weekend Market สองพันยี่สิบสอง โดยงานจะจัดขึ้นค่ะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา ไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ณ จีการ์เด้นหลังห้างเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้มาจัด งาน Weekend Organic Weekend Market นะครับ ที่ตรงแถวแถวพระรามเก้านี้เองนะครับข้างกับติดกับทางห้างเซ็นทรัลพระรามเก้า จี Market นี้นะครับ วันนี้นะครับก็ มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับในงาน Organic Weekend Market นะครับซึ่งเราได้เริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับและก็ยังจะคงจัดต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นนะครับจนถึงสามทุ่มช็อปสินค้าออร์แกนิกสินค้าคุณภาพที่มีการรับรองนะครับรวมถึงสินค้าปลอดภัยด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่จะให้คนที่เพาะปลูกนะครับสินค้าออร์แกนิกนะครับผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็ผู้รับประทานนะครับมาเจอกันตรงนี้นะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการส่งเสริมและผลักดันนะครับในเรื่องของสินค้าคุณภาพและสินค้าปลอดภัยรวมทั้งสินค้าออร์แกนิกด้วยนะครับซึ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย เกษตรผลิตผลิตตลาดนะครับตลาดนำการผลิตซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนโยบายการเรื่องของการผลักดันตลาดอินทรีย์นะครับให้เป็นรูปธรรมนะครับซึ่งตรงนี้เองก็มีการจัดงานขึ้นมานะครับในการจัดงานนี้นอกจากมีสินค้าออร์แกนิกมาจำหน่ายนะครับจาก แหล่งผลิตเลยโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสาธิตในเรื่องของการเวิร์กช็อปนะครับให้ความรู้และที่สำคัญครับ มีการจัด Business Matching นะครับซึ่ง ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะเรามีการ Business Matching ไปแล้วนะครับได้มูลค่ากว่าสองร้อยกว่าล้านนะครับสองร้อยหกสิบห้าล้านนะครับแล้วก็ วันนี้เองนะครับก็ได้ข่าวดีนะครับก็คิดว่า งานนี้เสร็จงานนี้ก็น่าจะได้หลายร้อยล้านอยู่นะครับแล้วก็ ที่ดำเนินการไปแล้วมีการ Business Matching ไปแล้วเนี่ยก็มีทั้งหมดหกสิบกว่ารายนะครับแล้วก็เสร็จงานเนี่ยนะครับอีกสามสัปดาห์เนี่ยก็เชื่อว่าต้องเป็นร้อยร้อยรายแน่นอนนะครับก็มั่นใจว่าตลาดออร์แกนิกของเราเนี่ยหลังจากจัดงานแล้วก็ได้เห็นครับว่าผู้คนให้ความสนใจกับสุขภาพนะครับแล้วก็ตลาดออร์แกนิกของเราก็มีการเปิดกว้างนะครับและที่สำคัญนะครับในตลาดโลกเองนะครับสินค้าออร์แกนิกนะครับก็ยังเป็นที่นิยมนะครับนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกษตรกรนะครับอยากจะเปลี่ยนอยากจะผันตัวเองนะครับมาเข้าสู่ระบบสินค้าคุณภาพสินค้าปลอดภัยสินค้าออร์แกนิกนะครับก็มาได้ที่งานนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีวิทยากรนะครับมีผู้บรรยายนะครับแล้วก็จะมีคนที่ทำเวิร์กช็อปร่วมไปด้วยกันนะครับแล้วก็มี partner ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับการเพาะปลูกนะครับจากปลูกแบบธรรมดานะครับเป็นเข้าสู่ระบบคุณภาพมากขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่อยากจะผลักดันแล้วก็ยกระดับในเรื่องของตลาดสินค้าคุณภาพตลาดออร์แกนิกขึ้นมานะครับ